เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าครั้งที่ 1 สทครับผู้แทนกองสารนิเทศญาติเข้าสู่วาระการประชุมครับ
เรื่องของการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้ากับสภาพกำลังในการบังคับใช้กฎหมาย มีบางพื้นที่ของการบังคับใช้กฎหมายเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าตำรวจของเราอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องมันเป็นนโยบายของรัฐบาลการขอให้ดำเนินการอย่างจริงจัง อันนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการท่านฟังนโยบายและการทำงาน
เรื่องเพื่อทราบมีจำนวน 5 เรื่องนะครับขออนุญาตเชิญท่านผู้ว่าการปสป.
นะครับก็ขออนุญาตนำเสนอนโยบายคือเป็นการป้องกันปราบปรามเชิงรุกนะครับเข้ามาจาก ต่างประเทศอย่างเดียวเดี๋ยวทางกมค.จะชี้แจงในเรื่องข้อกฎหมายอีก
วันนี้นะครับก็ถือโอกาส เรียกพวกเราได้ มาทำความเข้าใจในการทำงานร่วมกันในเรื่องของการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเป็น นะครับสภาพกำลังในการบังคับใช้กฎหมายให้มีประสิทธิภาพเนื่องจากว่าบุหรี่ไฟฟ้าได้แพร่ระบาด